ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป สุดท้ายนะครับ ก็เป็นคลิปสรุปการใช้งานนะครับว่า เครื่องนี้เจ๋งไหมแจ่มไหมแรมไหม นะครับ ก็ สำหรับ ของ Infinity ทำมาเพื่อให้กับ คุณพ่อคุณแม่ที่ว่าสูงอายุใช้แล้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ ผมขอชมเลยนะครับ ถือว่าการให้ปุ่มกดขนาดใหญ่ แล้วก็ให้เป็นจอสี แล้วก็จอขนาดใหญ่ตัวหนังสือ ใหญ่นะครับ คือตามกล่องนะครับ ตามคู่มือโบรชัวร์เนี่ยฮะ ถือว่าคุ้มครับคุ้ม แต่ว่า ติอย่างหนึ่งก็คือเรื่องแบตครับ แบต ถ้าให้มา 1,500 ก็ น่าจะดีกว่านี้ครับ คือให้มา 1,000 ซึ่งแบตขนาดเนี้ยมันทำ 1,500 ได้อยู่แล้วแหละ นะครับ แต่เดี๋ยวให้ลองแม่ใช้ดูก่อนว่า ยังไงบ้างนะครับ ใช้ดีไหม นะครับผมก็ การใช้งานทั่วไปก็คือว่าท่านแทบจะไม่ต้อง แบบว่า ตั้ง ปุ่มกดก็คือเป็นปุ่มโทรด่วนไปนะฮะ ตั้งปุ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ยเราตั้งปุ่มโทรด่วนไป นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็กดข้างนี้นะครับ กดข้างนี้นะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นปุ่มเข้าเมนูนะครับ ปุ่มบนนะครับ ก็จะเป็นพวก เพลงนะครับ ปุ่มล่างนะครับ ก็จะเป็น ตั้งปลุกตั้งอะไรให้แกนะฮะ แล้วก็ตั้งไว้ให้ก่อนแล้วค่อยให้แกจะได้ใช้งานได้สะดวกนะคือแทบจะไม่ต้อง ให้แกจำแค่ว่า ปุ่มหนึ่งปุ่มหมายเลข1นะ โทรเข้าบ้านนะ หมายเลข2โทรหาผมนะ โทรหมายเลข3หาน้องอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็คือว่า ให้แกจำแบบ คือไม่ต้องยุ่งยากครับ คือใช้งานง่ายๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่งคะแนนถ้าผมจะให้คะแนนตอนนี้นะครับ ผมให้9เต็ม10นะครับ ตัด1คะแนนเรื่องแบตนะครับ เรื่องแบต นั้นถือว่าโอเคนะครับ มีโหมดสั่นโหมดเสียง อะไรเงี้ยครับ คือว่าใช้งานง่ายเผื่อแกจะ อาจจะมีสมุดโน้ตอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แกกดจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็กดโทรได้เลยนะครับ ครับผม หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สมมติว่าใครจะซื้อมือถือ ในราคา 13,000นะครับ ผมซื้อมา 13,000นะครับ แต่ต่อเขาเหลือ 12,500 หรือว่าถ้าใครจะ ซื้อเป็นมือถือสำรองนะครับ ผมว่า ดีมากครับถือว่า เราใช้แก้ขัดได้ก่อนเผื่อว่า มือถือเราอาจจะ เสียอาจจะจอ ซึ่งสมัยนี้ส่วนมากมันจะเป็นแบบว่า เป็นจอทัชกันหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ หรือว่าจะเป็น iOS หรือว่าจะเป็น อะไรพวกนี้ครับตระกูลมือถือส่วนมาก ในปีนี้นะครับ ก็ มันจะยิ่งล้ำหน้าขึ้นหมดนะครับ แต่ว่า อาจจะลืมเรื่องที่ว่า ผู้สูงอายุนะครับเขาตามไม่ทันเหมือนกับเรานะครับ คือว่าเขาก็จะใช้งานอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย มีปุ่มกดเงี้ยโทรง่ายๆไม่ต้องให้แกใช้จอทัชแล้วครับ ผมให้แกใช้อย่างเงี้ยผมว่าดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเกิดเผื่อแกทำตกตึกอะไรเนี่ย แล้วก็ แบบยังไงดีอะ หาซื้อเคสอย่างเงี้ยครับซื้อเคสเนี่ยเรารู้ว่าสมัยนี้มันมีเคสใส่นะ มีกรอบใส่นะแล้วก็ให้แกใช้นะครับ แล้วผมก็ ไปเจอมาก็ ตัวนี้ก็ถือว่า คุ้มครับสำหรับราคาเงินที่เสียไปที่จะให้ท่านนะครับ ก็คือว่า อย่างน้อยเราก็ให้แกโทรหาเราหรือว่าแกฉุกเฉินอะไรแกก็ SOS มานะครับ ครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ